ดื่มเหล้าเหมือนเอาเงินค่ากับข้าวมาลงขวด
โอ้แย่มากๆคือกินมันไม่รู้จักพอแล้วก็ เครดิตเราจะไม่ดีปัญหาหนี้สินปัญหาครอบครัวมาอันดับหนึ่ง
เงินก็หมด คนในครอบครัวก็เริ่มหน่าย เพื่อนฝูงก็เริ่มหาย ชีวิตซึมเศร้า แต่ถ้าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน
ถ้ากินเหล้ายังดีอยู่นะผมคงไม่เลิกคือผมวางเป้าหมายไว้แล้วทำให้ได้
เลิกเหล้า ขยันทำงาน ทำงาน เก็บเงิน หยอดกระปุก ครอบครัวก็มีความสุข
ส่งผลดีต่อครอบครัว ต่อฐานะทางการเงินจากเป็นหนี้เป็นสินก็เริ่มทยอยนั่นไปหมดไป
หันหลังให้ขวดเหล้าซะแล้วคุณจะมีหน้ามีตาในสังคม
อยากรวยไม่ยาก แค่เลิกเหล้าหยอดเงินลงกระปุกแทนการลงขวด ใครๆก็ทำได้